เริ่มมีการตั้งหา้านเริ่มมีการตั้งบูธเริ่มมีการจับจองพื้นที่ขายเครื่องหน่อพายด้านนอกของบริเวณเดอนของท่าหลวงแห่งจันทร์เนาะเมื่อนี้เป็นวันที่2 6ตุลา2 0 1 5อีก6วันเนาะก็จะแมนฮอดมืองานของบุญนมศการประทาดหลวงเหงงรียญจัน์ประจําปี2 0 1 5เริ่ม1-5 5ฤศจิก2015เนาะท่านดทียามาลิ บนพัดหลวงอยากจะมาสัมผัสเนาะ,ะงานใหญ่ประจําปีเลยของลาวฮอกาวาได้เนอะหนึงปีมีหนึ่งครั้งละก็าวันที่สําคัญแมนเมื่อวันที่5้าถกทานเนาะเป็นเมื่อที่ตอนเศร้าไซบาทด ท่าทัหลวงไม่จัดตอนสวยกีฬาเพื่อนเมืองตีคี้หนึ่งปีได้หับสมหนึ่งข้างเนาะสะเคาะงานแบบนี้เท่านั้นและตอนแรงแมนเวียนเทียนอ้อมหอบระทาตนั่นเองเด้อทุกคนอันนี้ก็เป็นสีสันและกาเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศเนาะที่จะเกิดขึ้นในไวัยนี้เดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิงบรรยากาศการกักยมงาน ทางภายนอกแล้วก่อทางภายในนาะว่าจะเป็นเนา่าใดข้าพเจ้าขับรถอยู่ในเส้นทางอ้อมใกล้ๆกันนี้เลยเนาะเพราะว่านับตั้งแต่ขอบเขตแถวพื้นที่นี้เนาะทั้งสองข้างทางนี่จะแมนเต็มไปด้วยห้างค้าต่างๆนาอที่จะเข้ามาสาร้างสีสันและเข้ามาในของงานนั่นเองเนาะฝากทางด้านนี้กันเพราะว่า เริ่มตั้งแต่ซีแงกไฟแดงหนองบอนนี่แหละทุกท่านเนาะเข้าไปทางด้านหน้าเนาะเพราะว่าประตูโของอที่จะเข้างานแมนทางด้านหน้าเนาะที่ขี่รถกายมาวังที้นี่เดี๋ทุกท่านแมนจุดนั่นเองเนาะแล้วอันนี้เพิ่นจะได้น้ําเอาเป็นกําแพงเก่าเนาะเพิ่นมาอ่าเป็นไม้เนาะทำให้กําแพงมามา,มาติดตั้งเรียบร้อยแล้วน,นอนในใอ่าแถวขอบเขตแถวแถวนี้เนะาะแถวอัน สวนสาธารณะหนองสะพังเลนสวนสาธารณะไซเซธาน,นี่เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปพาปเบิ้ยงภายในน,นน้กกานเนอนว่าจะเป็นเนวใดปีนี้ถือได้ว่าหุสกวาอาการฟัวโมดในเรื่องของวัฒนธรรมลาวของเขานี่ค่อนข้างว่าจะคือขึ้นอิหลีเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้พาทุกท่านเออกไปเที่ยวงานสี มือลาวเนาะอ่ะาครั้งที่เซาซีา 4, ประจําปี2,000ัเาหาเนาะที่ชัดขึ้นก็ถือได้ว่าวสวยงามไหลนะประทับใจเนาะแล้วบริเวณทางด้านหน้าอ่าก่อนที่เขาจะเข้างานในส่วนของทางด้านนี้เนาะอ่าเพิ่นติดตั้งไฟใส่ทางด้านหน้าของสภาแห่งชาตินี่ทุกท่านนี่อันนี้กําลังกะเกี่ยงงานเลยแหละทุกท่านเนาะเป็นภาพบรรยากาศเริ่มเริ่มเนาะ การการเกี่ยงานนี่อาจจะใช้เวลาดุดเดิอดได้นะเพราะว่าพนจะมีการแบ่งซุ่มแล้วก็แบ่งโซนเนาะจีเอิรนว่าโซนเกี่ยวกับวัฒนธรรมลาวเขาอย่างต่างๆเนาะก็จะแมนอยู่คนละในภาคส่วนกันเนาะก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละโซนนั่นเองเด้อทุกท่านเดียดดเด๋ยวเดี๋ยวจอดรถเดี๋ยวเราจะพาทุทกท่านย่างเลาะเบื้องเนาะบรรยากาศแถวๆนี้ลองเบื้องปีนี้จะแมนเป็นแครล,ลาวเราเปิดประตูโขงเขางาน งานบูรณมัสกา,การพระธาตุหลวงในจัน์ประจำปี2000เนาหาเนาะเพราะว่าแค่เราเขาก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโ,โลกนั่นเองเนาะทุกคนอันนี้เป็นซุ้มประตูทางด้านหน้าถ้าเฮายางมาตั้งแต่สีทางด้านของสีแงกว่าเด็กน้องบอนเนาะเข้ามาก็คือจะเป็นในส่วนทางนี้นเลยเพราะว่าโซนแต่ละเทือเนาะแต่ละปีมันก็นจะแบ่งกันเวทีกลางก็คือจะเป็นอยู่ส่วนของทางด้านนี้เวทีกลาง แล้วก็บูธขายเครื่องต่างๆใลด้านนี้แล้วเวลามีมือสุดท้ายเนาะของมือบุญจังสิแถวด้านนี้เนาะก็จะแมนเตียมไปด้วยพระสงฆ์ทั้งที่เดินทางมาทั่วประเทศลาวเนาะเพิ่นมาจะมาไซบาตในงานนะสิก็จะเต็มไปด้วยเลยทางด้านนี้เนาะทางด้านนั้ก็จะแมนเป็นโซนของการขายสินค้าลาวการจัดงานวางแสดงสินค้าลาวต่างๆแล้วก็ พืชเมืองนะของคนลาวเขาต่างๆก็คือจะมันอยู่ในส่วนของทางด้านนี้เดี๋ยวจะพาผ่านยางไปเบิรงในส่วนแต่และโซนเนาะสวยๆอากาศเปี้ยงเลยขนาดเนาะอุณหภูมิกับพอดีอยู่กับ่เถึงขันว่าฮ้อนหลายเนาะกับ่เถึงขันว่าแดดแหง้งกับพอดีเที่ยวในเวียงจันทร์ปัจจุบันนี้เพราะว่าในช่วงนี้ห่านละแมนมันเป็นปลายฝนต้นหนาวเ,เนาะมันอากาศจะเย็น คือตอนเศร้าๆอย่างสิจะมีหมอกมีอย่นั้นลงเนาะอันนั้นจะแม่นเป็นอาในของถามคณะกรรมการเนาะทางท้านนั้นสีเขียวๆและแม่นในส่วนของกรรมการและในส่วนของทางด้านนี้นี่มันก็นจะจัดเป็นจัดแต่ละปีจะแตกต่างกันเนาะมันก็นจะมีส่วนกิจกรรมอย่างต่างๆเนาะอยู่นี่ก็จะแมนเป็นสินค้าล้าเปิดงานคือจะเปิดอยู่นี่ปีนี้แม่เพิ่นจะเปิดปีท่องเที่ยว2025นหาน้ำเติมเนาะ วลา,าของเพื่อนได้ยินว่าจะประมาณนั้นเองนี่จัดซุ้มออกเป็นแนว่ยงเป็นแบบลาวๆนะทุกท่านทางด้านนี้นะจะเป็นรูปแบบแบบลาวๆเลยเนาะที่เพื่อนจะเห็นคือทุกๆปีที่ผ่านมาขนาดทุกท่านเนาะก็มีเวลาเกี่ยมงานโดนเติบเลยเนาะมื้อนี้หาวันที่สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดหกวันเมื่อวันที่หนึ่งก็คือจะเป็นเริ่มแล้วเนาะวาระอย่างต่างๆกิจกรรมงานต่างๆนั่นเองต่างๆเนาะเป็นบุญ,ญใหญ่บุญ ปากใหญ่เนาะของคนเาวเขาเลยเดี๋ยวจะพาลุกค้าย่างหล่อเบิงไอ้บรรยากาศแต่ละพื้นที่แต่ละจุดนี่เริ่มแล้วเด้อเนาะท่านใดที่จะมาเที่ยวเวยงจันทร์อยากจะมาให้ถึอช่วงของงานก็มาได้เนาะทุกท่านเนาะงานตลาดนัดจะไม่เริมตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งเมื่อสุดท้ายกับเมืม่อวันที่ห้าเด้อทุกท่านเนาะบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นการกีกหยับงานหากะ ลงเครือต่างจะแมงโซนออกไปแต่ละโซนแต่ว่าโซนนี้ใหญ่พอสมควรเนาะทางด้านนั้นก็คือจะแมนเป็นในส่วนทางเอินว่าหอสภาแห่งชาตะทางด้านนั้นนี่ก็เกี่ยวกันเนาะเดินแถวนี้มันเต็มไปด้วยห้างค้าอย่างต่างๆเบนเลยแหละทุกท่านปัจจุบันนี้ก็จะมีทัวร์นักท่องเที่ยวเสาวต่างชาติเช่นมันก็จะมาที่เรามาลงทางด้านนี้เส้นกันเดี๋ยวจะย่างไปทางด้านนั้นาะพากเราไปบิ่งบริเวณของวัดทัดหลวงทัดหลวงกลางทัดหลวงใต้งที่ออกมาทางด้านนอกนี่เนาะ เดี๋ยวหาทุกทางยางมาค่ะหมื่นจุดนี้รถบาสเดี๋ยวจะเป็นรถบาสของนักท่องเที่ยวต่างๆเนาะดอกขยี้เต็มสะเนาะกำลังแลนใสายไฟแลนดอกไฟประดับประดาต่างๆแรงๆมานี่กายเป็นร้านกิจกรรมนะของนักท่องเที่ยวแล้วก็ของเช้านครหลวงนะเพิ่นมาแลนมาเที่ยวกันอยู่ในเดินนี่บรรยากาศในช่วงตอนสวยฮ้อนๆเลยแหละ เนมเห็นพระธาตุดดเด่นสัญลักษณ์ของสัตว์ลาวเฮาเนาะพระธาตุหลวงมงจัดเต็มไปด้วยรางกิจกรรมเนะเต็มไปด้วยห้าน่าเน่ยต่างๆหมดเลยเนาะแถวนี้ทุกๆปีเด็กทุกท้าน บริเวณนี้เพิ่็จะมาเปิดงานนี่อย่างเอคอจะมันอยู่ในจุดนี้องเนะาะฝากครงด้านี้ก็เช่นกันงานค่าเ่างตังเข้ามาแล้วการประดับประดาเอยอดไ okay. ปปีนี้พันจะเน้นในความออกเป็นลาวเน้นในเกี่ยวกับการนําเสนอของความเป็นลาวเนาะคืองานมืออาวานนิตีพาทุกท่านไปเบิ่งมาเนาะงานสีมือลาวสองพั 2, 5, นสาหาเนาะข้งที่เชาซี ก็ถือว่าจัดออกมาสวยงามเลยเลยเนาะจัดออกมาได้ดีเลยเทียวกับเน้นในเรื่องของความเป็นลาวในน่ะจุดนั้นเนาะนกังแก่มีส่วนขายเครื่องเครื่องอาหารการกินต่างๆเนาะสิ่งที่ขาดมาได้ก็เราก็จะเห็นพวกห้านอาหารขายข้าวราดปิ้งไก่ตามักหุ้งพวกอาหารพวกนั้นไปส่วนเครื่องลิ่นต่างๆเราก็จะมันออกมานอกพิในส่วนทางด้านนี้คือกัน ทางด้านนี้เนาะขายเครื่องลิ้นทา,ทางด้านของวัดธาตุหลวงใต้ตรงนี้แล้วก็ส่วนของฝากขทางด้านานั้นจะเป็นวัดธาตุหลวงเหนือเนาะส่วเดี๋ยวจะย่างครับทำในเบิ่งบรรยากาศในตอนสวยนี่หากะตั้งบูธต่าง,งๆเนาะเข้ามาแล้วได้ขายเครื่องดีเลยลูกค้าเนาะแมนวายูว่าอันห้าหลายห้าหลายอย่างสิเนาะแต่ว่าได้ขายเครื่องดีเลยเวลามีงานเนี่ยสิขนาดรู้สึกว่า คนยางเลาะอ,อยู่เนาะแต่ก็ได้ขายเครื่องดีขนาดว่าสังเกตไหมจุดที่ขับเจ้าพาทุก่ันยางมาเลาะมาเล่ยเยดิแต่จะเห็นว่ามนีันเป็นมาติดตั้งเกี่ยวกับอาสา เครื่องส่งเพิ่มเยอสิไปมาหลายแล้วแต่ว่ายังบ่เพียงพอเนาะกับการใช้งานนะทุกคนคนมาหลายอีหลีหาวา่าใกล้ๆยันสามมือุดท้าอย่างสิอ่ะนะคนจะมดัดเนาะแต่ละปีเอาผมหกมาอย่างนั้นบบก็คือว่าอะไรเนาะปีนนหนึ่งมีทต่หนึงก็อยากจะมาลิบมาเที่ยวจะสังเกตเห็นมีซีลูกศรเสร็จเนาะก็คือบอกว่าซี่เข้าไปก็คือจุดนี้จุดนี้เข้าไปได้ตท่านีห้ามออกมานอกพี่ เลินกว้างหลายงางจนเมื่อยแล้วเราทุกท่านอันนี้จะแม่นเป็นวัดท่าหลวงวัดท่าหลวงใต้เนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวัดลาวเขาศิลปะของวัดลาวเขาสวยงามไปอีกแบบหนึ่งลักษณะนะสถานที่ท่องเที่ยว จะมีวัดสองทิศทางเนาะทางด้านหน้าอันนี้จะเป็นในส่วนของทางด้านหน้าเดินรูปทานนี่เดี๋ยวพาทางมาด้านนี้มาเบ่งฝากทางด้านนี้แถวนี้ก็จะเต็มในจุดนี้ใก,ใกล้มือเนาะเพิ่นก็นจะเข้ามาขายเจ้า,เ,า,กาเ,เกี่ยวกับในส่วนที่เพิน่นเอินว่าให้บริการเนาะเกี่ยวกับผษาสเพินอย่างต่างๆดอกไม้ทุกเทียนก็คือจะเป็นอยู่ในส่วนของทางด้านนี้การเปิดงานก็นจะเป็นอยู่ส่วนของทางด้านหน้าทางจุดนั้นเนาะ เขาเที่ยวชมในพระธาตุก็คือก็พังงูไปเที่ยวต่างประเทศเท่านั้นเนาะจุดใดที่เป็นแลนด์มาร์กจุดใดที่เป็นจุดสําคัญเขาก็ต้องได้ไปทุกคนไปลวก็ถ่ายภาพเป็นความทรงจำเก็บความสวยงามีอย่างเอาไว้ั่นเองกเนาะเาก็ต้องได้แบบนั้นแหละเนาะแต่ละในพื้นที่แต่ละสถานที่ท่องเที่ยวมันก็จะมีมนตเสน์มีสตอรี่มีเรื่องราวถาม่าก็คือกับเราเขามาเที่ยวเวียงจันทร์มาเที่ยว ลาวเนาะท่าโบได้มารฮอดพระธาตุหลวงเมียงจานพระธาตุใหญ่มา,ก,ากราบไหว้สักการะบูชาเออมาถ่ายภาพอย่างสิกระเปี่ยเหมือนว่าบงางเฮ้าโบได้มารฮอดเนาะคือกันกับที่เฮาไปแต่ละสถานที่ต่างๆเราก็มันจะมีะแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คนาะที่สําคัญจุดที่สําคัญเนาะของแต่ละพื้นที่นั่นเองคือกันเนาะนี่เป็นพระธาตุหลวงในส่วนของนั้นนะน,นี่น,นี่วัดธาตุอันนี้ก็คือจะเป็น,ปนวัดธาตุหลวงเนี่ยถัดต่อมาทางนั้นนี่ก็เส้นกัน ขายเครื่องอันนี้เิ่นขายสวอ่โบมีงานอย่างกรอย่างครับปกติไม่ได้เห็นเพิ่นขายอยู่นี่อยู่แล้วเนาะในมือก่อนในก่อนก่อนน่ะนี่ประมาณสามมือกับมาทายผ่านได้เห็นแต่ว่าเป็นบรรยากาศอ่าในเดินทาดหลวงเชื้อเนาะอันนี้จะเป็นสอดส่องานในต่างนะแถวนี้ขาย ประมาณนี้แล้วก็จะมีซุ้มของงานลาวอ่าจะอยู่ทางด้านลุมลคนกำลังเกี่ยมงานให้กับงานลาวเป็นซุ้มที่เขาสามารถถ่ายภาพอย่างต่างๆนะทางด้านลุมก็สวยงามด้วยเลยนะทุกท่านเดิทางมาูานยางเราไปเบื้องหน้าเลย เงียบสงบบ้านเราค่อนข้างววาจะเป็นปร,ร,สปราสารสมัณบวชฟุดฟื้นอันนี้จะเป็นอยู่ในส่วนของวัดธาตุหลวงหนื่งอาได้ทุกท่านอันในซุ้มของเืินลาวจะเป็นยี่หางด้านหลวมพี่ถ้าาอยากจะมาถ่ายหูปิดลักษณะเพื่อไปการจําลองลาวเนาะไว้ให้บริการสําหรับถ้าคนเดียวอยากจะถ่ายหูมุมนี้ก็งานไปอีกแบบหน,นึ่งนี่ทางด้านนี้สวยงามอีกแบบหนึง่งเด็ดเลย จุดแตกต่างเนาะของวัดธาตหลวงเขาเจ้าจะเห็นว่าเป็นจุดที่ว่าสังเกตเบึงเนาะทั้งซี่แจนี่ก็จะเห็นเป็นมีงานปัญญาขุดเนาะเป็นข้ามมาไว้เองสิฮานะอย่างนี้นะเจ้าของด้านนี้เน่ยางเนาะมาทางด้านนี้ออกมาทางนี้ก็ได้คือกัน แต่ว่าพกนกยังอยู่ในช่วงของการประดับประดาภายด้นในอยู่ในส่วนของงานลาวนี้เนะาะเข้ามาทางฝากทางด้านนี้ก็ได้จะมีประตูเข้าอีกทางด้านหนึ่งทางด้านหลังผิชทานอันนี้จะเป็นห้องน้ำสาธารณะเนาะ ยางอ้อมเนี่ยตีมันก็จะเข้าบอได้อยู่แล้วนี่นี่ทุกท่านเนาะไอเดินทางด้านนี้ชุมที่เป็นเฮหันลาวนก็จะมีะชุดแล้วก็จะมีการตกแตง่งเกี่ยวกับวัฒนธรรมของลาวเฮาอแหละทุกท่านเนาะให้เอามาถ่ายภาพนั่นเองอ๋อแดดฮ้อนฮ้อนเลยอากาศ ปัดขางว่าจะเติบหนึ่งเลยนะถ้าเป็นในช่วงตอนสวยน,นี่จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเม็นบ่อขายเครื่องทุกท่านอาหารการกินเนาะแล้วซุ่มที่เพื่อนจัด กิจกรรมต่างๆก็คือจะม็นอยู่ในส่วนของทางด้านนี้เป็นการน้ําเอาเกี่ยวกับอเอื่นว่าเครื่องไส้หรือว่าพวกนี่เนาะเกียนหรือว่ารถที่ยิงสี่เนาะเป็นกระจัดออกมาวางแสดงมาสู่อยู่ในส่วนของทางด้านนี้กลังเริ่มเนาะเริ่มเริ่มอีก6วันก็หอดพื่งงานแล้วเ้อทุกท่าน าสามารถมาเที่ยวมาชมได้เนะาะสามารถเข้ามาเบิงบรรยากาศแต่ว่าแต่ละปีการจัดงานในรูปแบบของสีสันมันก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะอันนี้อยู่ในสุมของอััรลาวน,นั่นเองเป็นประมาณนี้นี่ก็จะมีเป็นดอกจำปาเนาะ,ะเป็นการแกะสลักดอกจำปา ก็จะมี3ามอนอย่างมแมลงจะใต้โคมไฟใส่มันก็จะงามอีกเนาะไฟแตงสีาการออกแบบให้เป็นละะักษณะคือเป็นตลาดหูหานเนาะตลาดลาวเป็นประมาณนี้นสีสันกก่มากะว่าสิออกไปเวียกเนาะอยู่แถววัดไต่พอดีขี่รถอก่ามาทางประธาตหลวงเอา้าเห็นเพิ่นเริ่มจัดงานแล้วเนาะเริ่มตั้งห้านเริ่มอันนัก็เลย ขับรถเข้ามาพาทุกทานเข้ามาสำรวจเบิงเนาะบรรยากาศหาักนั้นรุมแกยังบทัานได้มีอย่างหลายเนาะยังมีเวลาหลายวันอยู่ในการกะเกี่ยมงานอะ่ะที่อากับมีแต่เพียงเล็กน้อยส่วนในส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนที่เห็นเพิ่นกะเกี่ยมดีแต่ว่าในพื้นที่ส่วนต่างๆของ ส่วนสาธารนณะเพราะท่าหลวงในทุกท่านมันก็นจะมีจุดต่างๆแล้วก็รู้สึกได้ว่าก็จะมีเป็นห่มไม้ญ่อยู่เนาะเวลาหาวยางมาเมืนะ่อยมาส้วนห่มกะยินได้เนาะก็ถือว่ายังยังยังใครอยู่นเนาะฮ้อนเลยทุกท่านเนแดดตกสวยไปนี่ยผมรู้สึกว่าวเปียเป้ยงเปรี้ลงอะไรก็ถือว่าบทธรรมดาเลยเนาะถือว่าความฮ้อนก็นได้ อันนี้เป็นติดทางไฟอ่าแรกๆนี่กใต้ไฟมันก็นจะสวยงามด้วยแหลนะนาะเกี่ยวแอบใกล้ๆมือเนาะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดงานมีความคืบหน้าเ,นเกี่ยวกับตลาดเนี่ยต่างๆเดี๋ยวจะหาอนุธารมาเบ่งพุ้มเติมอีกเื่นึงเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของห้องการบริหารงานนาะของ จูนการองค์การพุธศาศนาปษระยาสัมพันธ์แห่งลาวเขาในอีกอาจจะติดตั้งโคมไฟใส่ทางด้านนั้นก็จะเป็นสภาแห่งราิลาวเขาส่วนนี้คือกันทางด้านนี้สายฟืนใส่ไฟวกถือว่าใส่งบประมาณเตืบหนึ่งได้ทุกทานเนาะการจัดงานประเดทนนี้นะโมเมนต์ว่าโมได้ใส่งบประมาณเดนะ้ดใส่ที่กันได้ทุกทางรวมถึงการค่าใช้ใจ่ายกับสมควรพอเติบเลยเนาะ ซื้อสายฟืนย้นสายไฟอย่างต่างๆเข้ามาเดี๋ยวพาทุกท่านมาเบิงในสวนนี้จักเล็กหน่อยนะก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้อันนี้ก็จะไม่เป็นภาพบรรยากาศของเอิ้นว่าการกระเกี่ยมงานนั่นเองเนาะในเมื่อวันที่เสาหกยังอีกไก่อยู่เนาะอีกไก่อยู่แต่ว่าขัาบรถไก่มาเรามาเห็นภาพบรรยากาศเนาะก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะนั่นเองอ นี่ทุกทานพเพื่อที่วอยู่ด้ยเนาะกะถือว่าไว้อยู่หอดคันนี้แล้วอีกบัเพอเท่าไรวันก็นจะแมนมือแล้วเนาะหู้นทางด้านลุมพงก,ก็จะแมนในส่วนที่เอิว่าอาจจะจะเหตุในในฝากของที่เป็นบูธเครื่องลินกิจกรรมอย่างต่างๆถ้าให้ยางอ้อมให้ยางเฉืี่ีกับเมื่อไอเติบหนึ่งพูดได้ทนนุกท่านกับบัวได้ว่าใกล้ๆเลๆยเนาะไก่พอสมควรพุ้น มีสิงซาสวรรค์มีอะไรต่างๆก็คือจะเป็นอยู่ในช่วงของทาง,งด้านนะคุณห่อนน่ย,ยางรัดออกนี่แหละใกล้ดีก่อนจะเป็นการออกแบบทรงลาวเหาเนาะไส้เป็นลักษณะคือเป็นตู้เป็นนั่นไปนะสีหน้าแบบลาวๆไปเพราะว่าแต่ละปีคอนเซ็ปต์มันก็จะแตกต่างกันไป